ฮะ มีงบไม่ถึงแสน ก็สามารถเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ได้ M-Color หัวพิมพ์ Epson Dx สิบเอ็ด รุ่นนี้ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะของเราจะเป็นเครื่องพิมพ์ Inkjet ที่สามารถพิมพ์วัสดุ outdoor แต่ความละเอียดเทียบเท่าเครื่อง indoor พิมพ์ได้หลากหลายวัสดุไม่ว่าจะเป็นไวนิล สติ๊กเกอร์ ผ้าไอที ผ้าแคนวาส ซี ทู หรือแม้แต่ Eco Photo ที่ใช้สำหรับพิมพ์รูปภาพกรอบรอยที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้
เครื่องพิมพ์ M-Color ของเราสามารถรองรับวัสดุงานได้หน้ากว้างสูงสุดถึง หนึ่งจุดแปดสอง เมตร น้ำหมึก Eco Solvent ของ QP สามารถทนแดด กันน้ำ กันฝน สีสวยสดใส ระบบพัดลมเป่าวัสดุด้านหน้า สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติเมื่อเริ่มพิมพ์วัสดุ และพิมพ์วัสดุเสร็จ หัวพิมพ์วิ่งกลับฐานเองโดยอัตโนมัติเมื่อการพิมพ์สิ้นสุดลง พร้อมทั้งมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนวัสดุหมด เพื่อป้องกันหัวพิมพ์วิ่งชนราบกับแผงรองวัสดุ เรามีทีมช่าง service คอยบริการติดตั้งพร้อมสอนการใช้งานให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มาพร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ที่มีทีมช่างคอย support ไว้บริการ คุณลูกค้าหมดปัญหาหายห่วงเรื่องการใช้งานเครื่องได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดูเทคนิคการใช้งานเครื่องของเราไปแล้วสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถนำไฟล์งานของคุณลูกค้าเข้ามา test ทดลองปริ้นเครื่อง M-Color ของเราได้ที่โชว์รูมได้เลยค่ะ โชว์รูมของเราจะตั้งอยู่ที่ซอยสายไหม สี่สิบสาม เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่ง หรือหากคุณลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามตามที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ฮะ เป็นเจ้าของธุรกิจโรงพิมพ์ด้วยงบไม่ถึงแสน